เจนนี่ด้านหลัง คุณใบตอง สวัสดีคุณใบตองแซ่นะครับ ใบตองแซ่อะไรอ่ะ ไลฟ์อีกแล้ว ใส่สูทครับผมนี้
ใบตองไม่จับนะไม่ก็ ก็เห็นชัดๆเลย
รอยยิ้มกระชากใจเหมือนละ ฟิลประธานกำลังไปบริษัท นี่ครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่าเป็น เลขานะครับ
สวัสดีค่ะ
เลขาต้องคอยดูแลนะครับ อันนี้
เลขาใส่ชุดอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เลขาใส่ชุดอย่างนี้ได้เหรอ
อ๋อ อันนี้เป็น
เป็นเลขาอืมเป็นเลขา
เป็นอะไร เป็นเลขาครับ อันนี้การณัฐชานะครับ ละครกำลัง on air อยู่สองเรื่องนะครับผม เจ้าสาวจำเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อ
ไม่ใช่
เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซกับสาวห้านะครับ ทุกวันจันทร์อังคารและวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เวลา สองทุ่มครึ่ง ติดตาม การณัฐชาได้นะครับ ผม น้องยูโร เทพซ่า ด้วยนะครับ มิงกาลาปา วันนี้สอบขอกำลังใจหน่อยค่ะ พี่ยูโร สู้ๆครับ สอบผ่านสอบได้สอบดีสอบโดน กาข้อไหนก็ถูกเขียนยังไงก็ถูกนะครับ วันนี้หนูยูอยู่กับสาวๆ น้องการสวย ชวนเข้มมาด้วย ทำไมไม่เอาเข้มเหรอ
เดี๋ยวขำเดี๋ยวข
ผัว สวัสดีครับ คุณมิสนินนี่หนึ่ง คิดถึง คิดถึงเช่นกันครับ คิดถึงโปรดิวเซอร์ ของสามีชั่วคืนมากๆเลยนะครับถ้า
ำเลยไม่ตอนเลย
ถ้าคิดถึงกันก็เรียกใช้งานได้นะครับ ท่านประธานหล่อมาก คุยกันหน่อยสิ คุยกัน ขอดูหน้าเจนนี่หน่อยค่ะ อืม ไปไหน ไปโปรโมท โปรโมทโครงการของ ช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ สำหรับใครนะครับที่ สนใจอยากเป็นนักแสดงนะครับก็เข้ามา สมัครหรือว่าเข้ามาดูรายละเอียดกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช นิวสตาร์ นะครับสำหรับใครนะครับน้องๆนะครับที่อายุ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบสี่ ปีที่มีความฝันนะครับที่อยากจะเป็นนักแสดงนะครับก็ตอนนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี เปิดโอกาสแล้วโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะครับแล้วมาพบกันได้นะครับ อ่อนๆหน่อย <laughs> I am from Myanmar please say hello for Myanmar fan Hello Myanmar fans เสียงหล่อมากเสียงหล่อมากคุณเจนนี่บิวตี้ ไปกับใครบ้างคะ มากับ ทีมช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็มากับนางเอกสาวสวยนะครับ พิ้งค์พลอยประภาวดีครับ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่มากับ การณัฐชาครับ เห็นโฆษณาแล้วนะคะ love love เสียงหล่อ บาย ลืมแจ้งยังพี่อยู่ลืมแจ้มยัง ลืมแจ้มอ๋อน้องแจ้ม น้องแจ้มยังไม่ลืมครับน้องแจ้ม น้องแจ้มเป็นยังไงบ้างครับ เยี่ยม จะไปไหนหรอตอนนี้กำลังจะไป สื่อ อีกหลายที่เลยครับ ไลฟ์สดทุกวันไม่ได้นะพ่อ ไอ้เต้า Hi from Philippines จะมีงานคู่กับพิ้งค์พลอยไหมคะต้องอยู่ที่ว่าจะมีคนจ้างหรือเปล่านะครับ อ้ายคิดถึงพอพออซีสามี สวัสดีครับ แจ้มอยู่โรงพยาบาลจ้าโอเคครับหายไวๆนะครับน้องแจ้ม ไลฟ์ถี่มาก ชวนพี่เข้ม นะครับไม่คุยแล้วนะครับใครจะดูก็ดูนะครับผมไม่คุยละ
ฮะ
<laughs> นั่งแอค หลับเลยได้ไหม หลับ
ให้เฝ้าไว้
อืม
เออผู้บอก
อืมน่าประทานจริงๆเลยอะ
อืม
มาได้ ทีนี้ใครโทรมาหา ชิงชิงชิงเข้ามา
ชิงชิงเหรอชิงชิงสวัสดีครับแต่ว่าคุณมาผิดเวลาครับผมไม่คุยนะครับ ผมว่าจะไลฟ์แล้วก็จะนั่งเฉยๆแล้วครับสวัสดีจริงๆนะครับ เขาเรียกว่าสร้างคอนเทนต์ใหม่นะครับทุกคน
อืม
เพราะว่าผมไลฟ์มาหลายรอบแล้วนะครับประมาณถ้านับได้ก็ประมาณหนึ่งร้อยรอบ ผมจะไลฟ์แล้วผมก็พูดผมอยากลองแบบไลฟ์แล้ว ไม่พูดบ้างนะครับ
จริงเหรอ
เดี๋ยวด่า
ใช่ไหม พอพอไม่พูดคนดูเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะ
เออจริง
เออ
เออไป
เขาก็รอว่าเธอจะพูดอะไรเนาะ ท่านประธานเลยนิ่งเงียบ มาถึง โอ้โห ใจเย็นโอ้โห มีแต่เด็กจริงๆนะเนี่ย ยอดขึ้นเลยอ่ะมีแปดแล้วว่า
เอาที่พ่อสบายใจ ไม่ต้องพูด ทำไมไม่พูดพี่ไม่ชินอยากได้ยินเสียง
ทำไมจอ
อึดอัดไหมครับพี่ยูเริ่มอึดอัดแล้วครับ หนึ่งในจักนาทีเนาะ ถึงหนึ่งนาทีไหม ไม่น่าถึงนะครับ ต่อดีกว่าครับทุกคน เป็นใบ้เหรอคะคุณ อึดอัดว่าตอยู่นั่งหายใจก็ยังหล่อเป็นแล้ว เวลาไม่พูดเหมือนคนกลั้นหายใจ เซมาไฮคิตะ พูดเหมือนเดิม <laughs> อดใจไหวเหรอคะ หรอ อีกกี่นาทีถึงครับเนี่ย
แค่เลี้ยวซ้ายก็พอว่าไม่เคยผิด ไม่เคยเลื่อนเนาะ
เก่งมากเลย ยูโร ว่าทำไมอยู่ๆเงียบไป ดูดิ นิสัย
ไม่รอกลางไลฟ์เลยนะ
ก็ว่าทำไมอยู่ๆเงียบ พูดต่อพูดต่อ
เออ ยูหล่อมากนะครับ ยูโรคือหล่อแท้อ้วนแล้วมีแต่คำชมนะอ่านแต่คำชมนะครับคำด่าผมไม่อ่านนะครับทุกคน แกงแล้วหนึ่ง แล้วก็ชอบก็บอกไปเลยแกงเฉยเลย เอาครับผมจะเงียบ ทำไมไปดีกว่าครับทุกคนเข้ามาทักทายแป๊บเดียวครับ ผมเกรงใจคนในรถนะครับ คนในรถเขาไม่กล้าพูดอะไรกันเลยเงียบหมดเลยนะครับ ปกติเขาเนี่ยข้างหลังเขาจะเมาเมาคนนู้นคนนี้ปุ๊บพอผมไลฟ์ปุ๊บเขาเงียบเลยนะครับ
ก็ไม่พูด ปกติเขาก็ไม่พูด
เอาเหรอ บ๊ายบายนะครับอ่ะ บ๊ายบายหน่อย
สวัสดีค่ะ ฝากดูเรื่องสองห้าด้วยนะคะวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม พรุ่งนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่าแล้วเขยบ้านไร่อ่ะ
เคยว่าไล่จันทร์อังคารเนี่ย
เล่นกับใครเล่นกับใคร
เรื่องอะไรคะ
เขยบ้านไร่
เคยบ้านไล่เล่นกับเข้มแล้วก็พี่มุกดาค่ะ
เอ อ
ฝากด้วยนะคะ
อันนี้นางเอกอีกคนหนึ่งครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
อันนี้เล่นเรื่องอะไรครับ
อยากเล่นทุกเรื่องเลยค่ะ
อยากเล่นทุกเรื่องเลยฮะ บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ